กันก่อนได้นะคะฝากกดจอขอใจกดติดตามน้องๆด้วยนะ น้องๆที่ฟาร์มเราสายเลือดนำเข้าทุกตัวนะคะ น้องๆที่ฟาร์มเราสายเลือดนำเข้าแท้ทุกตัวนะพ่อแม่พันธุ์นำเข้าจากประเทศรัสเซียค่ะ สินสอดน้องๆเริ่มต้นที่ 30-50 ใบเทานะคะพ่อแม่พันธุ์นำเข้าทุกตัว มีใบเพ็ดดีกรีเต็มใบ มีไมโครชิปประจำตัวให้นะคะ รับประกันได้เลยว่าเป็นสายเลือดนำเข้าแท้ 100% แน่นอน ไม่มีสายเลือดชิดนะ ไม่มีสายเลือดชิด ไม่มีพ่อแม่ในไทยค่ะ ไม่มีสาย เลือดจากจีนนะคะ ว้าว ฝากกดติดตามความน่ารักของน้องๆไว้ด้วยนะคะ เงียบเลย เรียกหมวยหน่อยสิ เงียบเลย แต่ก่อนว่าแบบกลัวว่า หยุดต้องรอ ไม่ได้แล้ว แต่ก่อนเวลาไลฟ์สดแล้วทีนี้คือ เสียงพัดลมเนาะ เสียงพัดลมแล้วเสียงรอบข้างอย่างเงี้ย มันเสียงดังมากค่ะ แล้วทีเนี้ยกลัวเพื่อนๆรำคาญ ก็เลยซื้อไมค์ตัดน้อยมา ปรากฏว่าเงียบกริบเลยทีนี้ เสียงหมาเหมือ เสียงนก เสียงพัดลม ไม่ได้ยินเสียงอะไรเลย รอฟังเสียงแม่ค้าอย่างเดียว เอาไงทีนี้ มันเงียบเกินไป มันเงียบเกินไป ไหนเธออุ้มมาสิ น้องที่ฟาร์มเราสายเลือดนำเข้าทุกตัวพ่อแม่พันธุ์นำเข้าจากประเทศรัสเซียนะคะ พ่อแม่พันธุ์ของเรานำเข้าจากประเทศรัสเซียนะ มีใบเพ็ดดีกรีเต็มใบมีไมโครชิปประจำตัวให้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ ฝากกดติดตามน้องๆฟาร์มคอกี้กรุงเทพด้วยนะ น้องที่ฟาร์มเริ่มต้นที่ 30-50 ใบเทาค่ะ แต่ถ้าน้องตัวไหนที่ไม่มีโรคทางพันธุกรรมเลย ก็จะอยู่ที่ 80 ใบเทานะคะ ชุดที่ไลฟ์อยู่ตอนนี้ก็2 เดือนครึ่งค่ะ 2 เดือนครึ่งวัคซีนรวม 2 เข็ม ส่วนน้องชุดนี้เพิ่งจะอายุประมาณสัก4 น้องยังไม่ได้วัคซีนนะคะ น้องยังไม่ได้วัคซีนเราก็เลย ไม่ได้เอามารวมกันนะ แป๊บนึงนะขออนุญาตขยับไมค์ นิดหนึ่งเอ้าไมค์ฉันอย่าตีกันสิ ฝากขอจอขอใจให้น้องหน่อยนะคะ ฝั่งนี้ก็จะเหมือนหมูแคระนิดนึง ฝั่งนี้ก็จะดูน่ารักตะมุตะมิหน่อยเนาะ น้องได้รับวัคซีนหรือยังคะ ถ้าเป็นชุด2 เดือนครึ่งชุดที่นุ่นแพนกล้องอยู่ตอนนี้ค่ะ ได้รับวัคซีนแล้ว2 เข็มเป็นวัคซีนรวมนะคะ แต่ถ้าน้องอีกชุดหนึ่งเนี่ยยังไม่ได้วัคซีนจะวัคซีนเร็วๆนี้ล่ะค่ะ เข็มแรก ฝากกดติดตามน้องๆฟาร์มคอกี้กรุงเทพด้วยนะคะ ฝากกดติดตามน้องๆฟาร์มคอกี้กรุงเทพด้วยนะ น้องที่ฟาร์มเราใส่เลือดนำเข้าแท้ทุกตัวนะคะ เรานำเข้าพ่อแม่พันธุ์จากยุโรปประเทศรัสเซียและยูเครนนะ พ่อแม่พันธุ์เรานำเข้าทุกตัวและประกันได้เลย มีใบเพชรต้นประเทศของพ่อของแม่ให้ลูกค้าดูเทียบด้วยนะคะ ลูกค้าไม่ต้องกังวลเลยนะ ว่าจะไม่ได้สายพันธุ์แท้หรือกลัวน้องไม่ใช่สายนำเข้านะ ของเรามีใบเพชรต้นประเทศของพ่อของแม่ให้ลูกค้าดูเทียบด้วยค่ะ นอกจากว่า พ่อแม่ส่วนใหญ่จะเป็นแม่พันธุ์เนาะแม่นอกจากแม่พันธุ์ชุดนั้นน่ะที่ไม่มีใบเพชรนอกอะคือเป็น ลูกที่เกิดในไทยอารมณ์แบบว่าผสมจากประเทศรัสเซียมาแล้วมาคลอดที่ไทยซะส่วนใหญ่จะเป็นแบบนั้นเราก็จะเก็บตัวเมียไว้ทำพันธุ์นะคะ แต่ถ้าเป็นตัวผู้เราก็จะขายออกหมดแต่ทีนี้ก็อย่างที่ว่าไปค่ะตัวผู้อ่ะ จะออกเร็วกว่าตัวเมีย ซึ่งเนี้ยเป็นข้อดีของน้องหมาติดท้องมา พอน้องหมาติดท้องอย่างตัวเมียคือส่วนใหญ่เราก็จะเปิดอยู่ที่ประมาณ100ใบเทา ครับน้องเป็นติดท้องมานะคะ อารมณ์เหมือนว่าลูกค้าได้ซื้อหมานำเข้าแค่ไม่ได้ใบเพชรนอกแค่นั้นเอง อันนั้นก็จะอยู่ที่100ใบเทา ส่วนของน้องๆที่ฟาร์มก็จะเป็นสายเลือดนำเข้าทุกตัวค่ะพ่อแม่พันธุ์เราใช้สายเลือดนำเข้าทุกตัว ส่วนราคาก็จะอยู่ที่ 30-50 ใบเทา อันนี้คือราคาเป็น rate ปกติของเรานะคะ แต่ถ้าน้องตัวไหนที่ไม่มีโรคทางพันธุกรรม ไม่มีโรคทางพันธุกรรมนะที่นี้ ไม่มีปัญหาเรื่องไขสันหลังเสื่อม ไม่มีปัญหาเรื่องจอประสาทตาเสื่อม ไม่มีปัญหาเรื่องการแข็งตัวของเลือดนะคะ อันนี้ก็ราคาก็จะอยู่ที่ 80 ใบเทา นะ ฝากกดติดตามน้องๆฟาร์มคอร์กี้กรุงเทพกันด้วยนะคะ 30 ใบเทาตัวไหนคะ 30 ใบเทามีหลายตัวเลย อาจจะไม่ได้มีชุดที่อยู่ในไลฟ์นี้ด้วยนะคะ นุ่นรบกวนไป บ้านเขียวได้ไหม ไปหาสีเขียวได้ไหม หรือว่าเป็น inbox ของช่องทาง TikTok มาก็ได้ค่ะ เดี๋ยวนุ่นตอบกลับนะ เดี๋ยวลงไลฟ์เดี๋ยวนุ่นแจ้งว่ามีตัวไหนบ้างนะ 30 ใบเทา 30 ใบเทานี่คือพ่อแม่นำเข้าเหมือนกันนะคะ ต่างแค่อาจจะ1ด้วยอายุด้วยค่ะ 2สายเลือดของพ่อแม่ชุดนั้นด้วย เพราะบางทีถ้าเป็นพ่อแม่ชุดที่ไม่ใช่หมาที่ไม่ที่พ่อแม่นำเข้าแต่ไม่ใช่เกรดประกวดอะค่ะ ก็จะราคาถูกหน่อย ความสวยงามภายนอกก็มีผลกับราคาเหมือนกัน แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นถ้าลูกค้าไม่ได้ซีเรียสว่าต้องเป็นสายประกวดนะ หรือว่า เป็นสีที่เป็นน้ำตาลล้วนอย่างเงี้ยค่ะ อันเนี้ยก็คือเลือกได้เลย เพราะว่ามันมีราคาตามขั้นบันไดมันอยู่แล้ว แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือได้สายเลือดนำเข้าทุกตัวเหมือนกัน นุ่นรบกวนทักหาหลังบ้านหน่อยนะคะ รบกวนทักหาหลังบ้านหน่อยนะ เดี๋ยวนุ่นจะรีบตอบกลับเลย แต่ถ้าลูกค้ามีช้อยในใจอยากได้เพศอะไรสีอะไรก็จะดีมากเลยค่ะ นุ่นจะได้ส่งให้ดูถูกว่าลูกค้าตรงใจลูกค้าไหมที่ลูกค้าอยากได้ไหมนะ ตัวที่หูตกวันนั้นหูตั้งแล้วนะคะ ทุกคนเอามารวมกันละ เอาตัวนู้นมันขยับชามไปตรงนู้นละ ฝากกดติดตามน้องๆด้วยนะ น้ำไหมล่ะ หมายถึงน้ำไหมชุดเนี้ย ฮะ หมายถึงว่าให้มันเอาน้ำให้มันไหม ฝากกดติดตามน้องๆฟาร์มคอกี้กรุงเทพด้วยนะคะ บ้านฟ้าก็จะมีหลายช่องอยู่นะ ถ้าอยู่ในบ้านฟ้าก็จะมีหลายช่องอยู่ เพราะว่าเปิดไว้แบบทิ้งๆคว้างๆมาก เพราะว่า บ้านฟ้าบินบ่อย บินเป็นนกอิสระเลยทีเดียว แต่หลักๆตอนนี้ที่ใช้งานบ้านฟ้าอยู่ก็จะมีสองบ้านนะคะ สองบ้านนะ